สวัสดีวันนี้เราจะมาสอนทิวนะฮะครับ ไม่เก่งหรอก
ครับ
เห็นคนเขาไม่รู้วิธีกันเราก็ไม่รู้เรากดเล่นๆเนี่ยมา สอน
นายออกจะเถื่อน
กรรมเราไม่เถื่อน
เถื่อนเลยอะ
พอรออันนี้ skin ใหม่นะฮะยังไม่แจก
お兄ちゃん。
วันนี้พอดีไม่ได้ warm เยอะนะฮะอาจจะกดกากครับ มา ดูท่ายกข้อมือนะกำ
Machine gun.
กำยังหลุดเลยเนี่ยดูดิ อุตส่าห์จะมาสอน
それではまたお会いしましょう。
เรา warm ไม่ดีเนี่ยดูลุงไม่มีกำอ๋อ skin ใหม่นะกำยังไม่แจก ไหนๆก็ไหนๆละ เรากลัวเพลงมันโดน LC เสียงว่ะงั้น ไว้มาเล่นใหม่คราวหน้าแล้วกันกำไปละ อัดเสร็จแล้วโง่ดีไหม